สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สำนักงานคลังจังหวัดเชียงรายกับดิฉันนางสาวอารียอดแก้วค่ะ
และดิฉันนางสาวปวีณากาบทอง จาก อี พี ที่แล้วนะคะ ได้พูดคุยกันถึงที่มาของกองทุนการออมแห่งชาติ หรือกอช แล้วว่าเป็นหน่วยงานของรัฐภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงการคลังนะคะ โดยมีวัตถุประสงค์ส่งเสริมการออมให้กับประชาชนทั่วไปที่เป็นแรงงานนอกระบบ หรือผู้ประกอบอาชีพอิสระนะคะ ให้มีเงินบำนาญไว้ใช้หลังเกษียณอายุ หกสิบ ปี หรือว่าเป็นบำนาญภาคประชาชนก็ว่าได้ค่ะ ครั้งที่แล้วอะค่ะ เราก็แจ้งไปว่าผู้ที่มีสิทธิสมัครกชอะมีใครบ้างนะคะ มีคุณสมบัติยังไง และประโยชน์จากการออมนั้นอะมีอะไรบ้างค่ะ วันนี้นะคะน้องปูมีคำถามต่างๆตามมาอีกมากมายเช่นกันค่ะ
ค่ะ
เกี่ยวกับกอชค่ะ
อ่าใช่ค่ะพี่บิ๋มค่ะ แต่ว่าไม่ต้องกังวลนะคะ วันนี้เราสองคนค่ะ เตรียมคำตอบมาเพื่อไขข้อข้องใจให้กับทุกๆคนแล้วค่ะ
ค่ะ งั้นวันนี้มาเริ่มคำถามแรกกันเลยนะคะน้องปู มีหลายท่านค่ะสงสัยว่าถ้าเปลี่ยนรัฐบาลนะคะ กอชนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ
กอชค่ะจะตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติกองทุนการออมแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ ซึ่งเป็นกฎหมายนะคะ ถึงแม้ว่าจะเปลี่ยนรัฐบาล กอชก็ยังดำเนินการอยู่ค่ะ ไม่กระทบต่อสมาชิกแน่นอนค่ะพี่บิ๋ม
ค่ะ อย่างนี้ก็มั่นใจได้เลยนะคะว่าเรามีความมั่นคงแน่นอนค่ะ
ค่ะ
ค่ะ น้องปูคะ คำถามถัดไปค่ะ ถ้าเป็นสมาชิกอะค่ะ กองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการหรือว่ากบขอะค่ะ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ หรือประกันสังคมอะค่ะ กลุ่มบุคคลเหล่านี้ค่ะ สามารถสมัครได้ไหมคะน้องปู
กรณีที่เป็นสมาชิกกบขค่ะ สมาชิกกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ และก็ประกันสังคมนะคะ มาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า สี่สิบ ทางเลือกที่สอง และทางเลือกที่สามค่ะ ไม่สามารถสมัครได้ค่ะพี่บิ๋ม เนื่องจากว่ารัฐบาลนะคะ และก็นายจ้างจ่ายเงินสมทบเพื่อให้ได้รับบำเหน็จบำนาญค่ะ แต่ถ้าหากว่าเป็นประกันสังคมนะคะ มาตรา สี่สิบ ทางเลือกที่หนึ่งค่ะ สามารถสมัครได้ เนื่องจากว่านายจ้างค่ะ ไม่ได้สมทบเงินเพื่อให้ได้รับบำนาญนะคะ จึงไม่ซ้ำซ้อนกับกอชค่ะพี่บิ๋ม
อ่า เดี๋ยวจะถามน้องปูว่า กรณีที่เราจะส่งเงินออมอะค่ะ เราจะต้องทำยังไงคะ อี พี ที่แล้วเราแจ้งไปแล้วเนาะ วันนี้ค่ะ อยากให้มาเน้นย้ำอีกทีค่ะ ว่าจะต้องทำยังไงค่ะ
ได้ค่ะพี่บิ๋ม การส่งเงินออมสะสมนะคะ ขั้นต่ำ ห้าสิบ บาทต่อครั้ง สูงสุด สามหมื่น บาทต่อปีค่ะ โดยส่งได้เดือนละหนึ่งครั้งนะคะ การส่งเงินสะสมแต่ละครั้งอะค่ะ ไม่จำเป็นต้องเท่ากันทุกเดือนค่ะ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องส่งทุกเดือนด้วยนะคะพี่บิ๋ม โดยสามารถส่งเงินผ่านแอปพลิเคชันกอชค่ะ และช่องทางออนไลน์ หรือว่าจะเป็นหน่วยรับสมัครสมาชิกและส่งเงินสะสมทั่วประเทศค่ะพี่บิ๋ม
อืม อย่างนี้นี่เองค่ะ ค่ะ น้องปู แล้วการตรวจสอบสิทธิ์การเป็นสมาชิกกอชอะค่ะ ยากไหมคะ เราต้องทำยังไงบ้าง
การตรวจสอบสิทธิ์การเป็นสมาชิกกอชค่ะ พี่บิ๋มสามารถตรวจสอบได้หลายวิธีเลยนะคะ อย่างเช่นแอปพลิเคชันกอชค่ะ เว็บไซต์ของกอชและ ไลน์ แอดของกอชค่ะ แต่ว่าปูขอแนะนำให้ใช้แอปพลิเคชันกอชค่ะพี่บิ๋ม เพราะว่าเราสามารถตรวจสอบการเป็นสมาชิกกอชได้ เช็คยอดเงินสะสมได้ คำนวณบำนาญได้ และก็ยังได้รับข่าวสารจากกอชอีกค่ะ รวมถึงสิทธิพิเศษที่ได้รับเฉพาะกอชเท่านั้นนะคะ หากเราตรวจสอบแล้วว่าเราค่ะเป็นสมาชิกกอชแล้วค่ะพี่ปิ๋มสามารถรับสมุดเงินออมค่ะ
อืม
ได้ที่ธนาคารออมสิน และก็ธนาคารธกสค่ะ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายอีกด้วยค่ะพี่บิ๋ม
อืมดีมากเลยค่ะอย่างนี้ต้องรีบไปดาวน์โหลดแอปกอชกันมาใช้บ้างแล้วนะคะค่ะน้องปูแล้วสำหรับผู้ที่ต้องการอ่ารับใบแจ้งยอดอะค่ะต้องทำยังไงบ้างคะ
สำหรับใบแจ้งยอดนะคะ กอช ค่ะ จัดส่งทางไปรษณีย์ให้กับสมาชิกทุกท่านทุกปีเลยนะคะ หรือว่าคนไหนอะค่ะพี่ปิ๋มที่เก่ง ไอ ที อะค่ะ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาแล้วค่ะ สามารถนะคะดูได้ในแอปพลิเคชันกอช ค่ะ หรือเว็บไซต์กอช และ ไลน์ แอด กอช ค่ะพี่บิ๋ม
อืมมีทางเลือกมากมายเลยเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะน้องปูสำหรับ อี พี นี้นะคะก็มีความรู้มากมายเลยไว้ อี พี ถัดไปนะคะจะต้องนำความรู้และสาระดีๆแบบนี้มาฝากทุกๆท่านอีกแน่นอนค่ะ
ได้เลยค่ะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ พวกเราสองคนขอลากันไปก่อนนะคะ แล้วอย่าลืมติดตามพวกเรานะคะ สำนักงานคลังจังหวัดเชียงรายค่ะ สวัสดีค่ะ